สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นรถตู้ Nissan urvan รถปี 2005 ครับ เครื่องยนต์ 3.0 ดีเซล เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยพาวเวอร์ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นน้อย แต่รถขับดีมาก เจ้าของว่าอย่างนั้นนะครับ รถพร้อมใช้สีมีด่างเป็นจุดๆ ซุ้มหลังมีผุนิดหน่อย เจ้าของมีรูปให้ดูค่อนข้างเยอะนะครับ ในจุดที่จะต้อง service ครับ แต่ยังไงก็ต้องไปดูรถตัวจริงนะครับ ถึงจะเห็นรายละเอียดทั้งหมด ภาษีปี 68 เอกสารชุดโอนครบ ราคานี้งดต่อครับ เจ้าของระบุไว้ ใครคิดว่ามีความสามารถในการเก็บงานราคาที่เจ้าของลงไว้น่าจะคุ้มก็ลองไปดูครับ หรือไม่ก็ลองขอวิดีโอคอลเจ้าของดูเลยครับ คันนี้อยู่ดอนตูมนครปฐมครับ สนใจไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ